สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดเสียงแจ๋วมาแล้วครับเพื่อนๆ กับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าชอบเสียงแอดและรักลิซ่าก็กดไลค์กด subscribe ไว้จ้าเลย วันนี้แอดจะมาเสิร์ฟความปังของน้องลิซ่าค่ะ เร่เข้ามาเร่เข้ามาค่ะทุกคน ความโด่งดังระดับโลกนี้ได้บังเกิดขึ้นกับน้องลิซ่าอีกแล้ว เมื่อล่าสุดทาง Chart Data ได้เปิดเผยว่าอัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่าได้อันดับหนึ่งอัลบั้มที่ขายดีที่สุดของศิลปินเดี่ยว K-POP ในสหรัฐอเมริกา เมื่อวัดจากยอดขายจริงในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 ค่ะ โอ้โห มันว้าวซ่า มันว้าวไฮมันจึงอึ้งทะลุโลก แล้วนี่เป็นยอดขายสูงสุดของ K-pop Soloist ที่ไม่แยกหญิงชายด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องแก้เขินด้วยการใส่เพศ ด้วยการแยกสัญชาติมารายงานกันเนาะ ก็คือปังแบบเหนือเพศเหนือสัญชาติกันไปเลย สุดยอด beyond ยิ่งกว่า จะบอกได้หรือยังว่าลิซ่าดังมากๆในเมกา สามารถบอกได้เต็มปากสุดเสียงเลยล่ะค่ะคุณพรียอดใด ๆ หรือจะสู้ยอดขายได้ ไม่มีอีกแล้ว มาหาว่าอัลบั้มลิซ่าแป๊ก นี่มันแป๊กแบบใด ทำไมถึงได้เป็น best selling อัลบั้ม K-pop อัลบั้มขายดีอันดับ1 pure selling ในครึ่งปีแรกของปี 2025 ใน US แป๊กของเราไม่เท่ากันสินะ ถ้าบ้านของลิแป๊กแล้วของคนอื่นล่ะอะอะอะเราไม่พูด นี่ขนาดว่ามีหลักฐานมารายงานยืนยันออกมาชัดเจนสักขนาดนี้ ว่ายอดขาย Alter Ego ทั้งจาก Sony และ Chart Data ต่างยืนยันว่าอัลบั้มของลิซ่าขายดีที่สุด ทุก shelf ทุก shop ทุกชั้น ทุกที่ในอเมริกา จะเห็นว่ามีอัลบั้ม Alter Ego วางขาย เพราะมันเป็นสินค้าขายดีไง ร้านเลยต้องวางไว้ในระดับสายตา ลูกค้าจะได้สะดวกซื้อในการหยิบจับ โอ้ยปังไม่ไหว ถ้าของหมดก็ต้องรีบเติม ยอดขายมาเลยพุ่งเพิ่มสักขนาดนี้ อัลบั้มขายดีจริง Organic Queen ยิ่งกว่า เอาอะไรมาแป๊กคะคุณปรี มาเก็บตกกันต่อกับงานประกาศรางวัล Emmy Awards ที่คุณจิ๊บและทีมงานช่างแต่งหน้าของ The White Lotus ได้เข้าชิงรางวัล Emmy จากตอน Full Moon Party ตอนที่น้องลิซ่าแสดงเป็นน้องมุกในชุดนางรำซึ่งคุณจิ๊บและทีมงานได้เป็นคนแต่งหน้าให้ค่ะ โอ้ คนไทยนี่มันเลิศจริงๆ ยินดีกับคุณจิ๊บด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย เป็นคนไทยคนที่2แล้วที่ได้ทำงานร่วมกับลิซ่าและได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในงานระดับสากล ซึ่งก่อนหน้านั้นจะเป็นคุณพงษ์สันทวัฒน์วิเชียรผู้กำกับศิลป์ชาวไทยหรือ Art Director ที่ได้เข้าชิงสาขา Best Art Direction จากมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าใครได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าคือ 1. แน่นอนเขาจะต้องเก่งพอ มีศักยภาพมากพอ ที่จะทำให้น้องลิซ่าเล็งเห็นและ choose และเลือกมาทำงานด้วย แล้วพอได้ทำงานกับลิซ่า ลิซ่าที่ตอนนี้คือ global star มีผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ดังนั้นการได้ร่วมงานกับลิซ่าก็เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้คนทั่วโลกได้มองเห็นความสามารถของคนคนนั้นมากขึ้น นอกจากจะได้ชื่อเสียงความโด่งดังเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้ว ยังได้connection portfolio หรือแม้แต่กระทั่งได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลระดับโลก แถมยังได้มิตรภาพดีๆจากน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าลิซ่าส่งเสริม support คนรอบข้างเสมอทำให้คนคนนั้นได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จขั้นสูงสุดอีกด้วย แล้วยิ่งมีการมารวมตัวกันของซูเปอร์ฮีโร่ที่เก่งสุดยอดกันในแต่ละด้านแล้ว ความปังของน้องลิซ่ามาเลยยิ่ง double ทวีคูณจะว่าโชคช่วยอย่างเดียวก็ไม่เชิง เพราะทั้งการงานการเงินและความเอ็นดูจากคนทั้งโลกมันเจริญเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลบไอ้พวกเศษเดน พวกแอนตี้ที่ชอบแซะ เดี๋ยวแม่เอานิ้วจิ้มตาให้ทะลุ มีตาก็ไม่ดู หลักฐานประจักษ์ข้อเท็จจริงมันมีให้เห็นอยู่ทนโท่ขี้โม้ fake news ไปเรื่อย แล้วเป็นไงล่ะ สุดท้ายก็ล้มเอง เจ็บเองทุกดอก อยากเจอเวรกรรมหายนะจนตัวสั่นละสิ ถึงจะน่ารำคาญขนาดไหน แต่ก็ทำอะไรบอสลิสไม่ได้หรอก เพราะนี่คือ queen ตัวแม่แห่งจักรวาล solar system เป็นราชินีอีกัวน่าแม่มังกรพ่นไฟ จะเอาอะไรมาต่อกรกับเทพีลิซ่าได้ ความมุ่งมั่นของลิซ่าแข็งแกร่งยิ่งกว่าอุปสรรคใดๆศัตรูปวกหน้าไหนมันก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปอยู่ดี จบปึ้ง มาต่อกันที่ข่าวลือที่แว่วๆมาว่าลิซ่ากำลังจะมีสิ่งใหญ่ๆ ให้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะเพราะมีภาพ spoil จาก Account ลิซ่าเบสใน X ได้โพสต์อีโมจิเป็นรูปรองเท้า โน้ตเพลง ใบไม้ร่วง ลูกเจี๊ยบ ใบ clover 4แฉก CD เพลง และ Global Worldwide พร้อมกับแคปชั่น Lilies get ready something very big is coming กรี๊ดสิคะรอไร ลิลลี่กรี๊ดกันให้ดังสนั่นลั่นโลกไปเลย ซึ่งก็คาดเดากันว่าอาจจะเป็นรองเท้าไนกี้ที่เข้าลิซ่าแล้วสินะ เพราะเห็นลิซ่าใส่ช่วง encore มา 4 รอบแล้วนะคะ แล้วก็มีการเดากันต่ออีกว่าไนกี้อาจจะมี music marketing เป็นเพลง chill แน่ ๆ เลย ก็แม่ค้าระดับลิซ่าแล้วไม่มาขายของแค่อย่างเดียวหรอกค่ะ มันต้องขายเพลงตัวเองให้ติดหูไปอีกค่ะ ที่สำคัญใน IG ของน้องลิซ่าล่าสุดนั้น คุณแทฮุนลี ที่เป็น Marketing Director ของ Nike Korea ก็มากดไลค์และ Repost ลิซ่าโพสต์ใน IG Story ของคุณเขาด้วย อ่ะ แบบนี้ก็รอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง กด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเยอะๆเลยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคิดถึงเสมอนะรักที่สุดเลยไปเลยบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.